ถ้าเราพูดกันเรื่องตัวดอกเบี้ยขาขึ้นที่ปูพื้นมาตั้งแต่แรกอะค่ะ BBL เขาจะเป็นธนาคารที่ได้ประโยชน์สูงสุด ภาพ BBL จะยังไม่ได้ชัดเท่าไหร่แต่ KTB จะชัดกว่า
ครับ
แต่ก็เลยเอา point 2อันเนี้ยมาเป็นตัวตัดสิน คือถ้าเรามามองฝั่ง KTB อะค่ะ แต่ว่าพอร์ตเขามันอยู่ในจุดที่ลูกค้าไม่ได้เสี่ยงมากเท่าไหร่ คือประมาณ 70% ของพอร์ตอะคือค่อนข้างโอเค
อืม
ตักว่ามีโอกาสสูงที่ KTB เขาจะไม่ต้องแบบตึงมากในเรื่องของการตั้งสำรอง แล้วก็ค่อยๆผ่อนออกมา เพราะฉะนั้นถ้ามันเกิดภาพนั้นกำไรมันก็จะโตดีมากอะค่ะ
ครับ คุณตั๊กครับอะไรน่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้หลายโบรกเกอร์ชี้ไปว่า BBL เนี่ยเป็นแบงค์ที่โดดเด่นและมีความน่าสนใจที่นักลงทุนจะให้ความน่าสนใจเข้ามาลงทุนเนี่ยคุณตั๊กคิดว่าน่าจะเป็นเพราะอะไรครับคุณตั๊กครับ
ตักว่ามี2เรื่อง 1ก็ ถ้าเราพูดกันเรื่องตัวดอกเบี้ยขาขึ้นที่ปูพื้นมาตั้งแต่แรกอะค่ะ BBL เขาจะเป็นธนาคารที่ได้ประโยชน์สูงสุดอยู่แล้ว โดยปกติจากโครงสร้างพอร์ตโครงสร้างเงินฝาก เมื่อเทรนด์ดอกเบี้ยขาขึ้นเนี่ย BBL จะได้ benefit ตรงนั้นเยอะกว่าแบงก์อื่น แล้วก็ช่วงนี้คือต้องบอกว่าต่อให้สมมติประชุมกนง.รอบนี้พุธหน้าทางกนง.ขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยแล้วแบงก์มาทยอยขึ้นดอกเบี้ยกับลูกค้า ก็ต้องบอกว่าถ้าเป็นลูกค้ากลุ่ม SME หรือว่ากลุ่มลูกค้ารายย่อยเนี่ยแบงก์อาจจะไม่ได้สามารถส่งผ่านดอกเบี้ยไปได้เยอะเท่าไหร่ แต่ว่าพอเป็นสินเชื่อลูกค้า corporate เนี่ยซึ่ง BBL Port corporate เขา 40 กว่าเปอร์เซ็นต์ถูกไหมคะคือ corporate รับไหวกับต้นทุนดอกเบี้ยที่จะเพิ่มขึ้นน่ะ BBL สามารถส่งตรงนั้นน่ะไปถึงลูกค้า corporate ได้เลย ก็เลยทำให้ BBL ก็จะได้ประโยชน์ชัดเจน ปกติทุกครั้งเนี่ยก็จะได้ประโยชน์เยอะกว่าคนอื่นอยู่แล้ว
อืม
แต่ครั้งนี้ประโยชน์มันอาจจะฉีกไปอีก เพราะว่ากลุ่มลูกค้าของเขาเนี่ยถือว่าค่อนข้างแข็งแกร่ง แล้วก็สามารถรับกับดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้นได้ แล้วก็พอดีตั๊กเพิ่งได้คุยกับแบงค์เมื่อ2วันที่ผ่านมาเนี่ย ตั๊กก็ถามว่า ตอนนี้ตัว policy rate เรายังไม่ได้ปรับขึ้นนะ แล้วเราสามารถไปชาร์จดอกเบี้ยกับกลุ่มลูกค้า corporate ได้เพิ่มขึ้นบ้างไหม เขาก็บอกว่าเวลาที่เขาดูราคาสินเชื่อที่จะปล่อยให้ลูกค้าค่ะ หมายถึงแบบตัว yield หรืออะไรพวกนี้ เขาจะเอาบอนด์มาเทียบ ซึ่งถ้าเราดูเนี่ย bond yield ขยับขึ้นขยับขึ้นขยับขึ้น เขาก็จะบอกว่าจริงๆมันสามารถแบบเหมือนเรียก yield เพิ่มขึ้นได้แล้ว ตั๊กก็เลยคิดว่าพอดอกเบี้ยขาขึ้นเนี่ย
อืม
BBL ก็ชัดเจนได้ประโยชน์เยอะที่สุด แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งประเด็นที่2เนี่ยอาจจะเป็นประเด็นที่ทำให้ราคาก็ปรับขึ้นมา outstanding คนอื่นด้วย ก็คือ
ครับ
ที่เล่าไปอะค่ะว่าปกติแบงก์จะมีการ report สินเชื่อในทุกๆเดือนถูกไหมคะ อันนี้ก็เพิ่ง report ออกมาเมื่อวัน2วันที่ผ่านมา ต้องบอกว่าสิ่งที่เซอร์ไพรส์ก็คือสินเชื่อ BBL ของเดือนสิงหาค่ะ โตแรงมาก โต 4% month on month month on month นะคะ
อืม
แปลว่าคือถ้าเทียบสิงหากับกรกฎาเนี่ย คือมันโตขึ้นมา 4% เลย คือสาเหตุมาจากลูกค้า corporate ก็มีการเบิกจ่ายสินเชื่อที่เยอะขึ้น
อืม
แล้ว BBL
เริ่มขยับ
ใช่ ต้องบอกว่า BBL เป็นแบงค์ที่สินเชื่อเขาอาจจะไม่ได้โตเยอะมากเท่าไหร่อ่ะ คือตาก็จะมา key ตัวเลขที่แบงค์ report ออกมาเพื่อที่จะเอามาเขียน report ถูกไหมคะ คือ key ออกมาแล้วเนี่ยต้องกลับไปดูอีกครั้งนี่เรา key เลขถูกใช่ไหม ทำไมมันโตสูงขนาดนี้ เวลาโทรไปถามแบงก์ก็ตัวเลขนี้ใช่ไหมคะ
อืม
ตักไม่ได้ key อะไรผิดนะคะ ใช่ เพราะว่าโตสูงมากจริงๆ แล้วก็พอไปถาม detail ว่าโตมาจากไหน โตจากอะไรเนี่ย คือเขาตอบว่าโตมาจากลูกค้าที่เป็น corporate แล้วเป็น corporate ที่ส่วนใหญ่เป็น
อื ม
term loan นะคะ การที่เป็น term loan เนี่ยแปลว่าสินเชื่อมันจะอยู่กับแบงก์นานถูกไหมคะ อย่างน้อยก็ปีหนึ่ง2ปีอ่ะ มันไม่ใช่แบบบางทีแบงก์โตสินเชื่อโตเยอะจริงนะ แต่ว่าเราต้องไปดู detail ด้วยนะว่า ถ้าไปโตจากสินเชื่อที่เขาเรียกว่า working cap อะค่ะ มันเหมือนแบบเงินเอามาใช้จ่ายอะสำรองระหว่าง
อืม
2 เดือน 3 เดือนเดี๋ยวก็คืนแล้วอะไรเงี้ย มันอาจจะไม่ได้อยู่นาน
อืม
แต่ว่าเนี้ยโต term loan แปลว่าอยู่นาน แล้วตักว่าวันนี้
อืม
แต่ละโบรกเกอร์ก็จะออก report กันมาว่าสินเชื่อ BBL โตเด่นอะไรเงี้ย ซึ่งมันเด่นจริงๆ
ใช่
ก็เลยอาจจะเป็นสาเหตุที่วันนี้ราคาก็ดูค่อนข้าง strong
ครับ แล้วถ้าผมไม่ถามคำถามนี้นะก็จะเหมือนคุยไม่สุดครับคุณตั๊ก
ค่ะ
เนื่องจากว่า BBL ไม่ใช่หนึ่งในดวงใจของคุณตั๊ก BBL ไม่ใช่ top pick ในกลุ่มแบงก์ ในมุมมองของคุณตั๊ก ถามว่า BBL สู้เบอร์หนึ่งในใจของคุณตั๊กไม่ได้ตรงไหนครับคุณตั๊ก
จริงๆต้องบอกว่าไม่ได้เรียกว่าไม่ได้เป็นหนึ่งในดวงใจ คือ top pick ของเราเนี่ย ทาง FSSIA เราให้ top pick 2 ตัวก็คือ BBL กับ KTB แต่ว่าถ้าเลือกกันเนี่ยเราจะมาเฉือนกันกับ
อ๋อ
KTB ก็ตรงที่ ตักมองว่า valuation คือBBL เนี่ยอาจจะดู trade ถูกกว่าประมาณ 0.5 ในขณะที่ KTB ตอนนี้คือราคามันก็ขึ้นมาพอสมควรแล้วอาจจะขึ้นมาประมาณ 0.5 เกือบๆ 0.6 เท่า book แต่ว่าเวลาที่เราดู
ครับ
valuation นะคะ นอกจากดูว่ามัน trade กี่เท่า book แล้วเนี่ย ต้องไปดู ROE ด้วยว่าเขามี ROE เท่าไหร่
อื
BBL เนี่ยตักคิดว่า
ม
ROE น่าจะได้ประมาณสัก 6% กว่าๆ ในขณะที่ KTB เนี่ย
ครับ
ROE น่าจะประมาณสัก 8% อะเพราะฉะนั้นคือ ROE ของ
อืม
KTB เนี่ยมันดีกว่าชัดเจน แต่ว่า valuation ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ละกัน เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่ามันเฉือนกันตรงเนี้ยนิดนึงเรื่องของตัว
อืม
valuation กับตัว ROE ของ KTB จะดูมีภาษีกว่า แล้วก็
ครับ
อีกเรื่องนึงก็คือถ้าเราเริ่มมองระยะยาวหน่อยปีหน้าคือBBL เขาไม่ได้มีการ move ในลักษณะที่ว่า คือ move ของเขาเนี่ยเวลาที่จะขยายธุรกิจหรือทำอะไรยังค่อนข้างเป็น traditional แต่ว่าตอนนี้คือแบงก์มันก็อยู่ในจุดที่เริ่ม transform มีการขยายดิจิทัลหรืออะไรแบบเนี้ยภาพ
อืม
BBL จะยังไม่ได้ชัดเท่าไหร่แต่ KTB จะชัดกว่า
ครับ
แต่ก็เลยเอา point 2อันเนี้ยมาเป็นตัวตัดสิน
ครับเลยถูก KTB เฉือนอย่างหวุดหวิดนะครับนะ BBL ก็เลยเป็นรองแชมป์ที่แบบแหมถูกเฉือนไปนิดเดียวเองนะครับเพราะฟังดูแล้วก็ดีน่าจะสูสีกันมาก
ค่ะ ค่ะ ดีใช่
ระหว่าง BBL กับ
ใช่
KTB ใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
นะ นิดนึงครับคุณตั๊กเพราะว่า BBL เขาก็จะถูกกล่าวหามาโดยตลอดว่าเป็นแบงค์ที่อาจจะค่อนข้างอนุรักษ์นิยมโดยเฉพาะเรื่องของการก้าวเข้าสู่ digital banking แต่ในขณะเดียวกันก็มีเสียงอธิบายแทน
ค่ะ
BBL ว่าก็เพราะฐานลูกค้า BBL เขาเป็น corporate เขาเป็นรายใหญ่ไงความจำเป็นที่จะต้องไปรุก digital banking ซึ่งมันน่าจะจำเป็นมากๆสำหรับฐานลูกค้ารายย่อยอ่ะ BBL ก็เลยไม่จำเป็นต้องไปเน้นตรงนั้น คำถามคือว่าและมาณบัดเนี้ย BBL ยังคงเป็น นะภูผาที่แข็งแกร่ง ในสไตล์อนุรักษ์นิยมเหมือนเดิมไหมหรือกำลังจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่าโดยเฉพาะการก้าวเข้าสู่ digital banking ครับคุณตั๊กครับ
ตักเห็นด้วยกับสิ่งที่บอกมาแต่ว่าอาจจะไม่ได้เห็นด้วย 100% ละกัน คือถ้าเรา break down ฐานลูกค้าออกมาเนี่ยถูกต้องเลยว่าฐานลูกค้า BBL ของเขาเป็น corporate ซะเยอะ แล้วก็เขาก็คงมีการ
ครับ
move ในเชิงดิจิทัลสำหรับลูกค้า corporate ของเขาเพียงแต่ว่าเราในฐานะรายย่อยอะค่ะไม่ได้เห็นตรงนั้นชัดเจนเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเขาไม่ได้จำเป็นจะต้องมาลุกในเชิงแบบ
อืม
ดิจิทัลเหมือนอย่างที่แบงก์อื่นๆพยายามทำตรงนั้นอะมากเท่ากับแบงก์อื่นก็อันนี้เห็นด้วยสำหรับเรื่องของฐานลูกค้าที่ต่างกัน
ครับ
แต่ตักว่าในเรื่องอื่นๆละกันการขยับตัวมันควรจะมีบ้าง
อืม
ถ้าเราจะมองลักษณะ long term growth อย่างเช่นประมาณ 3 ปีอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คืออย่างที่บอกไปว่าพอบ้านเราเนี่ยสินเชื่อมันอาจจะไม่ได้โตแรงมาก GDP มันไม่ได้แรงมากเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าเราทำธุรกิจที่มันค่อนข้างเหมือนเดิมทุกอย่าง traditional เหมือนเดิมเนี่ย
อืม
once ที่เศรษฐกิจมันกลับมาโตดี ทุกคนเริ่มแบบไม่ได้กังวลเรื่องของ NPL หรืออะไรมากเท่าไหร่แล้วเนี่ย แต่ว่าเขาอาจจะเสียเปรียบคนอื่นในการที่จะ
อืม
เพราะว่าเวลาเรามองแบงก์คือเราก็ต้องมอง ROE ใน long term ด้วย คือคนอื่นสมมติว่าเขามีการปรับตัวเรื่องของการ transformation เนี่ย มันอาจจะทำให้ ROE ขยับขึ้นได้สัก 1-2 2% แต่ว่า BBL คือโตแบบ
ครับ
traditional ไปเนี่ย ROE มันก็อาจจะขยับสัก 0.5 หรือ 1% เพราะฉะนั้นความถ่างของ
อืม
ROE อ่ะมันจะเยอะขึ้นถ้าเรามองสักระยะ 3 ปี แต่ว่าถ้าเรากลับมาเป็นณจุดเนี้ยต้องบอกว่ายังไงก็ BBL ยังคงน่าสนใจ เพราะว่าความเสี่ยงมันเยอะ หมายถึงว่าความเสี่ยงเรื่องเศรษฐกิจนู่นนี่นั่นถูกไหมคะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือตลาดก็โฟกัสกันเรื่องของดอกเบี้ยขาขึ้น
ครับ
ซึ่ง BBL เขาก็ตอบโจทย์ มันก็เลยจะเป็นสาเหตุที่ว่าถ้าเรามอง
อืม
long term อาจจะไม่ใช่ แต่ว่าถ้าเรามองสักแบบครึ่งปีหลังหรือว่าช่วงต้นปีหน้า
อืม
BBL ก็ยังเป็น choice ที่ดี
ครับนะก็เห็นด้วยกับเรื่อง Digital Banking ที่ BBL อาจจะขยับช้ากว่าเพื่อนหน่อยเนื่องจากฐานลูกค้าเขาเป็นรายใหญ่แต่ว่าถ้าไม่ยอมขยับอะไรในอัตรา <chuckles> เร่งเท่าเดิมแบบนี้คุณตั๊กบอกว่าระยะยาวอาจจะเสียเปรียบในเชิงการแข่งขันก็ได้นะ อย่านิ่งนอนใจไปภูผา
ใช่
<chuckles>
ใช่
นะครับเอาละครับ FSSIA นะครับ เลือก KTB เป็น Top Pick แล้วก็ลองมาอย่างสูสีก็คือ BBL Bank กรุงเทพนะครับ FSSIA แนะนำซื้อ BBL ใช่หรือไม่ถ้าใช่เป้าพื้นฐานเท่าไหร่ครับคุณตั๊ก
ใช่ค่ะ ราคาเป้าหมายปลายปีหน้าของเรานะคะ อยู่ที่ 170 บาทค่ะ
170 บาทณปลายปีหน้านะครับ
ค่ะ
แม้จะไม่ได้เลือกเป็นหนึ่งในดวงใจหรือว่าเป็น top pick นะแต่ราคาเป้าหมายสิ้นปีหน้าก็ไม่ใช่น้อยเลยนะคุณตั๊กเพราะว่าบางโบรกเกอร์ก็ให้ไว้150
ค่ะ
ต้นๆก็มี150 กลางๆก็มีนะแต่ว่า FSSIA เนี่ยให้170 บาทณสิ้นปีหน้าเนี่ย ไม่สูงไม่ต่ำไปใช่ไหมครับคุณตั๊กครับ
ตักว่าก็เป็นระดับที่เหมาะสม เพราะว่าถ้าราคาเป้าหมายที่ประมาณ 170 เนี่ย ก็คือ
อ่า
ประมาณสัก 0.6 เท่าบุ๊กกว่าๆ เทียบกับ ROE ที่เขาจะได้ประมาณสัก 6% นิดๆ 6% กว่า ก็เหมาะสมนะคะ
อืม
คิดว่าถ้าไม่ได้มีอะไรผิดพลาดในเชิงของกำไรหรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แบงก์ยังสามารถ deliver ได้การที่จะขึ้นไปเทรดตรงนั้นก็ reasonable นะคะ
ครับนะคุณตั๊กบอกก็พอแล้วล่ะประมาณเนี้ย <chuckles>
ค่ะ
ไม่สูงไม่ต่ำไปเอาละครับคุณตั๊กครับขอขยับมาดูที่
ค่ะ
KTB หน่อยขอKTB ในฐานะ top pick กลุ่มแบงก์ของทาง FSSIA ช่วยย้ำหน่อยว่า KTB มีดีเพราะแอปเป๋าตังเท่านั้นหรือเปล่าหรือมีอะไรมากกว่านั้นที่ซ่อนอยู่อีกไหมครับคุณตั๊กครับ KTB Bank กรุงไทยครับ
ตักว่าถ้าเด่นที่สุดตอนนี้คือเรื่องของตัวคุณภาพสินทรัพย์ เพราะว่าในภาวะอย่างนี้เนี่ยที่คุณยุทธนาบอกว่าคือการฟื้นตัวมันอาจจะยังไม่ได้ชัดเจนมากนัก แล้วต้องมีการขึ้นดอกเบี้ยเพื่อลดสเปรดดอกเบี้ยระหว่างต่างประเทศอะไรก็ตามเนี่ย ตักว่ามันก็คนก็จะกลัวเรื่องของคุณภาพสินทรัพย์เนี่ยแหละ คือถ้าเรามามองฝั่ง KTB อะค่ะ ตักว่าพอร์ตเขามันอยู่ในจุดที่ลูกค้าไม่ได้เสี่ยงมากเท่าไหร่ คือประมาณ 70% ของพอร์ตอะคือค่อนข้างโอเค
อืม ครับ
20% เป็นตัวสินเชื่อรัฐบาล 30% เป็นสินเชื่อของลูกค้ารายใหญ่
อืม
แล้วก็
ครับ
ที่เหลือจะเป็นรายย่อยเนี่ยประมาณ 40% แต่ว่าใน 40% นั้นนะครึ่งหนึ่งก็คือเป็นรายย่อยที่เรียกว่าเป็นลักษณะพนักงานราชการหรือว่ารัฐวิสาหกิจอะค่ะ
เสี่ยงต่ำ
ซึ่งเวลาปล่อยสินเชื่อเนี่ยส่วนมากเขาจะตัดจากเงินเดือนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็
หนีไม่ออก
โอเคใช่หนีไม่ออก แล้วก็ถ้าเรามองภาพใหญ่ก่อนว่าตอนที่เป็นโควิดอะค่ะ
ครับ
คือถ้าอย่างเราเองอะเราก็ยังรู้สึกว่าเราได้รับผลกระทบแบบนู่นนี่นั่น แล้วก็ถ้าเป็นลูกค้าที่เป็นรายย่อยไปเลย มีการประกอบอาชีพอิสระ หรือว่าเกี่ยวกับท่องเที่ยว เกี่ยวกับร้านอาหาร คือแน่นอนว่ารายได้เขาหาย แต่ว่าถ้าเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจหรือว่าราชการเนี่ย จริงๆยังมีรายได้อยู่ถูกไหมคะ เขายังคงได้รายได้อย่างสม่ำเสมอ เพราะฉะนั้นรอบโควิดอ่ะเขาไม่ได้รับผลกระทบอย่างชัดเจนมากนัก มารอบเงินเฟ้อเนี่ยทุกคนได้รับผลกระทบเหมือนกันหมด เพราะฉะนั้นเราก็มองว่าลูกค้า KTB เนี่ยโดนมาแค่รอบเดียว แต่ลูกค้ารายย่อยของแบงก์อื่นอ่ะโดนมา2รอบนะ ก็ความสามารถในการจะยังจ่ายคืนหนี้ของกลุ่มที่เป็นอาจจะรัฐวิสาหกิจหรือราชการอาจจะดีกว่ากลุ่มที่เป็นเรียกว่า
อืม
self employ หรือว่าทำงานที่เกี่ยวกับกลุ่มทัวริซึมร้านอาหารนะคะ ก็เลยมองว่าตอนนี้คือคุณภาพสินทรัพย์ของ
ครับ
KTB ค่อนข้างจะเป็นจุดเด่น แล้วก็เวลาเรามองนอกจากดูการขึ้นของ
อืม
NPL แล้วเนี่ย เราก็ต้องไปดูเทียบว่าแล้วสำรองที่ใส่อ่ะมันเพียงพอไหม ก็ต้องบอกว่าสำรอง KTB คือ ไม่เคยอยู่ในระดับสูงแบบนี้อะค่ะ ตอนนี้สำรองต่อ
อืม
NPL ของเขาอยู่ที่ประมาณ 170 กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ ซึ่งถือว่าค่อนข้างสูงมาก
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเรามองไปในอนาคตเนี่ย
ครับ
ถ้าเศรษฐกิจมันอยู่ในจุดที่ประมาณค่อยๆฟื้นแบบนี้ได้จริงๆเนี่ย ตักว่ามีโอกาสสูงที่ KTB เขาจะไม่ต้องแบบตึงมากในเรื่องของการตั้งสำรอง แล้วก็ค่อยๆผ่อนออกมา เพราะฉะนั้นถ้ามันเกิดภาพนั้นกำไรมันก็จะโตดีมากอะค่ะ
ครับ ครับโอ้ดูกราฟราคา KTB เนี่ย เลี้ยงตัวสวยมากครับคุณตั๊กครับคือเส้น200สีแดงไม่ต้องพูดถึงผงกหัวขึ้นมานานแล้วแล้วก็หลังจากขึ้นมายืนอยู่เหนือเส้นสีฟ้าคือเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่10วันเนี่ยซึ่งมันเป็นโมเมนตัมที่ดีมากสำหรับหุ้นที่
ค่ะ
นะหุ้นที่มีโมเมนตัมที่ดีระยะสั้นเนี่ยก็คอเคลียร์ที่เส้นสีฟ้า
เกาะอยู่
EMA 10วันมาโดยตลอดนะ มาโดยตลอดเลยอยู่เงี้ย
ค่ะ
ใครจะลงไม่สนก็อยู่เงี้ยเลี้ยงตัวที่เส้น10วันมาโดยตลอดนะครับ เอาละครับ
ค่ะ
KTB คือ top pick หุ้นในกลุ่มแบงก์จาก FSSIA ถูกต้องนะครับคุณตั๊กครับ
ใช่ค่ะ
แนะนำซื้อ KTB แบงก์กรุงไทยเป้าพื้นฐานสิ้นปีหน้าเท่าไหร่ครับ
20 บาทค่ะ
20 บาทนะครับ สำหรับท่านที่สนใจหลักสูตรล่าสุดของเราเจาะหาหุ้นพันแกร่ง Super Strong Signal โดยท่านอาจารย์ป๊อปครับคุณชาญชัยพันธาธนกิจ สอนสดนะครับ นะ8 15 22 และ 29 กันยายนนะ 19 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา 30 นาทีสนใจเชิญนะครับ Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEY PLUS Money Plus ติดกันตรงตัวสนใจก็เชิญได้เลยนะครับและนี่ครับสำหรับโปรคู่ย้อนหลังโปร 1+1 ปูพื้นฐานจัดพอร์ตให้เหมาะสมบวกกราฟเทคนิคท่าง่ายในการทำกำไรในราคาพิเศษครับอันนี้เป็น Basic Technical 1+2 อันนี้ก็ฮอตตลอดการเลือกรับหนังสือลงทุน1เล่มครับ Chart Pattern หรือ Technical Analysis นะครับเล่มใดเล่มหนึ่งเลือกเลยนี่โปรคู่ย้อนหลังโปร 1+9 ปูพื้นฐานบวกเสริมเทคนิคทำกำไรแบบไร้ใจ นะครับ Basic Technical 001 บวก 009 เล่นหุ้นแบบไร้ใจทำกำไรไม่ยาก นะครับเลือกรับหนังสือ1เล่มครับ Chart Pattern หรือ Technical Analysis ในราคาพิเศษ นะครับ โปร 2+8 ครับ จัดพอร์ตพร้อมเทคนิคท่าง่ายในการทำกำไรหุ้นแบงค์ครับ 2+8 เลือกรับหนังสือเล่มใดเล่มหนึ่งในราคาพิเศษนะครับและนี่ครับ Commodity ใครสนใจหุ้น Commodity หุ้นแบงค์และกลยุทธ์ในการเล่นรอบทำกำไรไม่ยากในราคาพิเศษโปร 3+4 และเลือกรับหนังสือลงทุน1เล่มนะครับเลือกได้เลย Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus นะครับนี่ 5+7 ครับลงทุนแนว VI บวก ทางเลือกตลาดหุ้นต่างประเทศและกลยุทธ์การทำกำไรในตลาดแพนิคในราคาพิเศษแล้วก็เลือกรับหนังสือนะครับสนใจเชิญนะครับ ส่วน MP Shirt ตอนนี้มีนะครับ เบอร์ M เบอร์ L เบอร์ XL ไม่ต้องรอนะครับสั่งมาก็ส่งได้เลยนะครับเชิญนะครับ Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ